ตัวนี้เข้มข้นมากเลยนมักจลวกเลยนะเราคือจากตรงเขาใช้ดันเได้คือประสบการณ์เราใช้มาถ้าเราไม่มีประสบการณ์มันพูดยากไงอยู่ๆเราสินค้าเขามาปุ๊บเราจะไปแนะนําเลยมันไม่ใช่ดูสวนเราต้องดีใช่อัองดีด้วยก็เราแนะนำรัาปุ๊บแอบไปดูสวนเลยอ่ะเราก็ทาไปดีจริงเราจะ ทำเขาก็บอกของคุณเอาไปเถอะไม่เอาหรอกนั่นน่ะไม่ใช่ไงของผมดีตลอดนะแล้วอย่างลุงจงถ้าอันไหนไม่ดีจริงไม่กล้าออกมาแน่นอนไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หนูไม่ได้เราเสียเสียการทํางานต้องเสียงเงี้ยต้องคองต้องดีไม่ได้ทำมาดีเราไปแนะนําคนอื่นแล้วเดี๋ยวงานออกมาไม่ดีเราเสียเลยเราไม่ใช่คนแบบนั้นไม่เอาหรอกไม่ใช่ว่าบางคนอ่ะขายของอยากขายของอ่ะบอกดีหมดแต่เราไม่ใช่ต้องทําดูก่อนว่าของเราดีจริงแล้วค่อยแนะนํา เราคือแบ่งปันเทาสวนด้วยกันเงเมื่อเราเราไปสวนใครผมแบ่งปันไม่ใช่ว่าจะมาทําธุรกิจไม่ใช่อย่างนั้นเราถึงขนาดนั้นเลยแล้วอ่ะเมืม่าผมทําแบบเนี้ยบริสจ่ายมาจริงแต่ของคุณได้เงินเพิ่มอ่ะอืมไม่ใช่่าผมแนะนาอยากให้คุณได้เงินมากกว่านั้นเองไม่ใช่ว่าเราบางคนซื้อของตลาดมาปีนึงก็ต้องมานั่งแก้ไขใหม่ปีนึงก็ต้องแก้ไขใหม่ซื้อแล้วซื้อของปกติซื้อของที่ร้านร้านเขาเข้ามาช่วยดูแลแบบไหม เขาก็ให้คําปรึกษาอยู่อยู่ที่ร้านเรามีอะไรเราก็ไปถามเขาอ๋อมีคําปรึกษาตนาะตามทฤษฎีอ่ะไม่มาเพ่นพ่านแบบคุณลุงนะนี่เพ่นพ่านไปทั่วเลยเขาจะไม่่อยมีเวลามาลงเลยอ๋อมันจงใหญ่เผอเชี่ยวไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่บ้านอยบ้านบอกแนะนำผลใครนี่อาทิตย์งูเวียนมาแล้ะมาดูละ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องการแคลเซียมเยอะคือสร้างคือจะไปสร้างเซลล์ผิวสร้างทุกอย่างอ่แคลเซียมอ่ะแล้วแล้วก็ในโปรคลเนี่ยมันจะมีซิลิคอนด้วยไงใช่ซิลิคอนมันเสริมแข็งเหมือนซิลิคอนเคลือบแก้วจริงเนี่ยไม,ไม,ไม่ไม่ค่อยหักง่ายเสริมความแข็งแรงกินอาหารแล้มันดีซิลิคอนแต่ในอัตราที่เหมาะสม ไม่ได้เยอะเกินไปเพราะว่าบางบางบางอย่างเนี่ยถ้าคือมันดีแต่ถ้าใส่เยอะเกินมันก็เกินไปอันนี้มันโมเลกุลที่เล็กมากไตรซูนศูนย์จุดหกไม่ใช่ไมมันเล็กมากเลยมันสามารถได้เร็วมากเปรียบเทียบกับปูนขาวผมคิดว่าโหอันนี้มันเป็นน้ำมันมันยังละเอียดอย่างเงี้ยเนาะใช่เนื้อมันละเอียดมากละเอียดมากเลยหนักนะใช่ใช่ใช่ถ้าเทียบกับปูนขาวก็เละอเลื่อนตัอย่างกันหนูไม่ได้เลยไดเลย คือดหนเคยใช้ซิลิคอนที่เป็นซิลีคอนแบบแท้เลยอาอัอนั้นอาวมาให้อืต้นไม้สมบูรณ์ดีมากเลยแล้วไม่เป็นโรคต้นแข็งแรงมากมันจะเหมือนมีเกาะป้องกันตัวเองมาลงมาแรงเข้าไปยากอะวุ่นวายเลยคือหนูอยากรู้ตัวไหนที่ในปุ๋ยมีฮิวมิกไหมหนูถามเขาเลยเขารู้ว่ามันเคลือบฮิวมิกมาแล้วหนูไม่ต้องมาหาใส่ถ้าถ้าสิบสองสามสามสิงใหญ่อนะนะมันจะเคลือบฮิวมิกอยู่แล้วถ้าเราใส่บ่อยไม่ต้องแล้วปกติอะมิโนมันกระตุ้นการแตกราก คือในอะมิโนมันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะใช่มีหลายอย่างในส่วนการแตกรากเราไม่ต้องไปล่อด้วยเรียกว่าผูยอินรีย์ไม่ต้องล่อด้วยฮิวมิกไม่ต้องล่ออะไรเลยคือของเราใส่คือแนวทางเราเนี่ยจบและประหยัดอะมิโนบริสุทธิ์มาแล้วเป็นอะมิโนบริสุทธิ์พืชกินทันทีถ้าเป็นอะมิโนสดเนี่ยก็มันสร้างโรคใช่ใช่อันนี้เป็นอะมิโนที่พืชใช้ได้เลยเป็นไปพอดูดเข้าไปก็เป็นโปรตีนครับคือของเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่ต้นพืชทุกคนที่ผ่านมามันโซเพราะอะไรพีเก็ตก พีเฮตตปุ๊บอะไรเชื้อราจะเกิดขึ้นทีเลยสร้างสปอร์ใหม่ขึ้นต้นเลยถ้าพีเฮตเป็นกลางปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคจะไม่สามารถแตกสปอร์เพิ่มเติมได้คือเขามีจริงแต่อยู่คงที่ไม่สามารถจะขึ้นต้นได้เนี่ยตัวนี้คือสําคัญที่สุดคือปรับพีเฮตให้ตัวโปรแคปเนี่ยปรับโครงสร้างดินใหม่ปรับดินให้ร่วนซุยปรับดินแน่นดินเปรี้ยวดินเค็มเนี่ยโปรแคปตัวนั้นถ้า <Okay. S 1> แคลเซียมเขาก็เยอะต้นไม้ต้องการแคลเซียม ก็เป็นธาตุอาหารรองไปในตัวใช่แล้วยิงบอกมีซ <Project ing> <player> ิลิคอนอย่งยิงถูกใจเลยตัวนี้จะมีซิลิคอนผมจะบอกบอกกับเมยตลอดเรื่องกดซิลิคอนเนี่ยบอกตลอดว่าต้องการหาตัวนี้เลยเพราะมันทำให้ต้นไม้แข็งแรงครับไม่ค่อยมีใครรู้อยู่ๆก็ลอยมาใช่คือที่แรกก็กลัวอยากเข้ามานานแล้วกลัวเขาใช้อันนี้ไปเราเขาดีอยู่แล้วเราก็ไม่กล้านี่ว่าจะแก้ไขตรงที่ว่าเขาป่วยเขาแก้ไขไม่ได้เราก็อยากมาตัวมาช่วยตัวนี้ ทุกคนเนี่ยไม่ว่าต้นไหนไม่มีวิธีกแก้ต้นป่วยไงเพราะว่าโซนนี้ถ้าเราขับเมื่อกี้ขับออกามาอารมณ์มันคลา้คลายกันหมดเลยมันคล้ายกันหมดเลยแตกใบน้อยมากวันนี้วันนี้นกลุ่มในกลุ่มของญาติพี่น้องเขาก็จะมาดูแต่ข<อ>เขาติดไม่ใช่เขาติดไปปลูกทุเรียนแปลงที่ระยองแปลงใหญ่แปลงนั้นอ๋อเดี๋ยวเขาก็ดูคลิปน้องแล้วกันคือทุเรียนปลูกใหม่เราไปตับดินใหม่หมดเลยล้วปลูกแล้วเร็วมากเลยแต่เขาก็ใช้ใช้ยากลุ่มคล้ายๆแบบนี้แต่ ที่ผมก็เคยใช้มาเหมือนกันแต่มันมันพอใช้มาระยะหนึ่งมันมันถอยแล้วมันมันมันไม่ได้ตามที่เขาบอกไว้ทีละมันถอยใช่ถูกต้องเลยตอนนี้ผมก็เลยถอยถอยตัวนั้นไปแล้วเทียบกับตัวนี้มันโอ้ยราคาคนละเรื่องเลยอันนั้นเพว่าถูกนะนี่ถูกกว่าอีกหะอันที่ถูกกว่าอีกเพิ่มราคาหน่อยไหมพอใช้แล้วถูกกว่าอีกคือมันแง่ของเราจะได้ดูทรงคุณค่าเลยไงของเรามันถูกแต่ว่า คุณค่าของเขาเข้มข้นมากรับปริมาณดีดีมากไงแล้วอัตราการใช้งานเรารู้สึกว่าก็มันเทียบแล้วก็ไม่ได้แพงถูกไม่ได้แพงเราเราเฉลี่ยเฉลี่ยผมส่วนมากผมจะเข้าสวนว่าครั้งแรกมันแรงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันถ้าถ้าใช้ในกลุ่มพวกนี้นะผมยอมว่าหนักแค่ครั้งแรกหนักแค่เรื่องปรับปรุงดินใช่ปรับครั้งแรกคือปีเราไงเราแค่ปีละครั้งอะปีละครั้งเองเราไม่ได้คิดมากแต่ผลผลิตแล้วก็ลงตรงนี้ทีหนึ่ง คือใส่หมดแล้วสองถังสองถังสองถังก็ฉีดได้ร้อยต้นโอ้น้องเมย์ยกคนเดียวสองถังเลยสุดยอดเลยอ่หนูล่างเกลี้ยงวัวล้างให้เกลี้ยงเลยลูกตลอดศึกษาเสียดายเสียดายของขอดีลุงจงมาแนะนําปุ๊บผมเห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลยนะด้วยเลยทันทีเลยบอกไว้ใจลุงจงเพราะว่าไว้ใจด้วยแล้วก็แล้วอย่างหนึ่งในในกลุ่มยาตัวเนี้ยที่ที่ที่ใช้ใช้มาผมก็ตามศึกษาอยู่เนาะแต่ก็ยังไม่ได้แบบไปเต็มร้อย ที่สำคัญคือมันมีแปลงที่ให้เห็นแล้วอ่ะใช้แล้วโอ้โหใบเห็นแล้วมันใจได้มันใจได้ใจคือที่คิดจะกูนะเขาว่าเหลืองทั้งแปลงจะตายปีนี้จะตัดลูกทิ้งบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการให้ขนาดสวนข้างๆบอกยกนี้ให้เลยอ่ะคุณทํามาได้ไงแค่ไม่กี่เดือนผมให้เวลาคนปีกคุณยังเฟื่อไม่ได้เลย นี่ทําให้มีกี่เดือนเอาลูกมาขายด้วยได้ลูกเฉยใช่แต่ว่าตอนแรกลูกเป็นของเราไงใช่สมัยก่อนจริงๆเลยนะผมใช้โอ้โหใช้จนแบบเป็นนี่ร้านยาเอจริงๆเป็นนี่จริงๆคือเซลล์ยาเข้าสวนแบบเหมือนเป็นญาติกันเลยทุกวันมาหาทุกวันมาช่วยพ่นดูพ่นยาได้ทํ้ไปพอตอนหลังมา ต้องถอยถอยมาใช้อย่างอย่างนี่ดีฝาคือดีฝาเยอะมันเติมเติมเติมลูกเติมเติมกับเติมลูกแนวทางนี้ก็เป็นหนูล่างกระป๋องให้เรียบร้อยลูกน้ำเสียได้ก็คือเหมือนเหมือนครูสอนข้งนี้แลเนาะสอนสูตรทางลัดมันก็ดีคือแต่สูตรทฤษฎีแบบปกติดีฝามันยั่งยืนกว่าคือของทุกอย่างอ่ะคนที่เขาเรียนจบมาเขาก็ ก่งจะได้นั้นแต่เรา,เาลงสวนเราเราเราต้องกินทางสวนใช่เราต้องลองทําลองผิดลองถูกมามก่อนก่อนที่เราจะได้ดีแต่ของเราอ่ะเคมีอันไหนที่จําเป็นค่อยใช้ไม่จําเป็นไม่ต้องสั่งมาเปลืองนี่เรื่องจริง รู้สึกว่ามันจะไม่จําเป็นเลยนะรู้สึกว่าะไมเห็นสั่งกันมาเลยก็มีเคมีก็มีอย่างข้าหนอนข้าเพียก็ต้องใช้ยงไงีอันนั้นใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วไงแต่ของเราไม่มียังเราไม่มีแต่ทางดินนี่แทบไม่มีเคมีไม่ไม่เคมีไม่ยุ่งเลยผมไม่เอาเคมีเข้าถ้าเป็นแนวทางเราทางดินไม่มีเคมีเลยยิ่งเรื่องกนรลานะถ้าเป็นทางเคมีนี่ผมโอ้โหผมแทบจะศึกษามาเกือบทุกตัวอใช้ดีแรกๆเพราะนั้นเดี๋ยวเป็นตามอีกอยังไงก็ตามเพราะว่าอันนี้ตัวตัวทัวเอออินร์เนตัวแพรเน่ มันมีป้องกันเชื้อราด้วยแง่แเราเห็นขวดอยู่นี่ไงตัวตัวเนี้ยนะป้องกันเชื้อราเนี่ยที่ว่าที่ว่านตัวเนี้ยของเข้แาดีมองเาดีแห็งว่าดีอยู่แต่ที่ผมใช้มาสองสามปีแล้วตัวเนี้ยมันถอยมันถอยครับมันนี่แผ่นแพทเหมือนกันอีกใช่สับสนอีกสับสนอีกสับสนเทอร์โบแพนใช่เทอร์โบแพนของเขาก็ดีแต่แต่แต่ผมว่าที่กลุ่มนี้จะถูกกว่าถู่ตัวนี้เขาก็แทงจะแพงหน่อยอันนี้ก็ใช้ได้สองพันลิตร ใช่แต่ตอนแรกก็ใช้ตอนหนึ่งแรงกๆก็กระตุ้นหน่อยใช่เข้มข้นคัดลิอยากให้ทักเดือนเนะี่ยแปลงเงี้ยอยากให้ทักเดือนสีขนขนาดคนที่ว่าผมให้ทําเดือนหนึ่งพี่ผมขอสองเดือนได้ไหมอ่ะใบมันมาดีเงียไม่อยากหยุดอ่นนะจะให้กิ่งหักเลยหรือ,อ,อไงออจะใบออกกันแบบว่าโอ้ยย้อยถึงพื้นหมดแล้วอ่าส่วนตะั้งเทิงเนี่ยให้ทําแค่เดือนเดียวพอส่เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งแค่เดือนเดียวพี่ผมขออีกเดือนเถอะใบมันมาดีเงีของเขาใบคนกินคนกินเแบบ แล้วผ่านมาแต่ตอนนี้ใบหอูเต็มต้นดำปุบปับเลยถูกใจดีใจอ่ะแต่ใบเราไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ไงก็อันนี้อันนี้มันอันเนี้ยฉีดล็อกไหนครับวันนี้ฉีดล็อกนู้นก่อนค่ะล็อกข้างหลังข้ามแม่น้ําไปใช่แม่น้ําหวงโหวฮะที่เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปไปดูว่าเขาจะฉีดยังไงแล้วข้ามตรงไหนลูกเนี่ยเดินข้ามตรงไหนอ๋อเนี้ยเนี้ยนี้เนี้ทางเนี้ยนี่ยเนี่ย ทำไรเนี่ยพี่บรรจงวันนี้วานเอ้ยวฉีดโปรแคลฉีดโปรแคลแหมหวานเพลินจะหวานอย่างเดียวผมอะีะหวานเพลินแบบนีอันนี้ปัปพีเฮดดินครับอ่าฉีดอะไรอะมันคืออะไรอะโปรแคลครับโปรแคลปัปพีเฮดดินให้เรกให้เขาหน่อยอ๋อจะได้กินอร่อยๆใช่ฮะมันจะได้ปลดปล่อยสารอาหารที่ตกค้างอยู่แล้วก็คือมันบล็อกอยู่อะไม่สามารถไปกินได้ก็เลยต้องตัวนี้ปัปพีเฮดก่อน ไม่ธรรมดาได้เย่ยน,นึกว่านักวิชาการมาครับครับครับ <c oughs> ไม่ใช่เรา <c oughs> ผมต้องเป๊ะๆหน่อยฮะการขั้นตอนต้องเป๊ะๆหน่อยขาวดีจัง <c oughs> อหนูบอกเขาด้วยนะบอกคนงานด้วยว่าพ่นต้นหน่อยก็ได้นะคอนโคน,คน,คนเปีกๆหน่อยก็ได้ <c oughs> ไม่ต้อง <c oughs> ออสอนเป็นหัวหัวไป <c oughs> ออสอนเป็นโฮมพอดีพอดีลุงขาทั้งตัวไหมฮะโอเคหนูเอาเลยอ่ะลุดหนูหนูชิดตรู้หนี่ลุกเนี่ยหนูผ่านนี่เลยอ,เอ่านี่เลยล้เออโอเควันนะคะเออเปียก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 ลุก หนูมามาหนูมาเอยเนี่ยหนูเอาฟางคัขนนี้ลูกมาถึงปลายปลายก็บรรจงลงสวนก็สอนนะครับเขาเรียกว่าสอนฝ่ายปฏิบัติการใช่ฮะในการดูแลดินนะครับของสวนน้องน้องเมฮะน้องน้องเอสน้องเมฮะน้องเมนะครับโอเคโลกแบบนี้เลยถูกใจถูกใจเลยแบบนี้เลยแบบนี้ลูก ฉีดเพิ่ปสวนอื่นหรือเปล่า,นนานอ๋อโอ้ดีนะแถวนี้ขโมยง่ายดีเอเอนะนะเอาบนุกคนไหนเออคุยทวดคุยทวน่อยคุยทวดหน่อเออไม่ต้องกลัวมดลูกผสมใหม่ลูกของเราเยอะเอ,เออเออมัน อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามช่องกเกษตรโซลูชันและ,กะเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ